โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้โตโยต้าจะมานำเสนอรถ เจแปนแท็กซี่นะครับผมคอนเซ็ปต์ก็เป็น LPG กับไฮบริดนะครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วรถคันนี้ขายมาที่ญี่ปุ่นมา 6 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่โตเกียวโอลิมปิกคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นรถ LPG นะครับแล้วก็คู่กับเจ้าตัว
ครับ
Hybrid System เพื่อทำให้ประหยัดน้ำมันและก็ลด CO2 มากขึ้น
ระบบเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ เครื่องมันเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดครับเป็นลูกผสม
เครื่องยนต์ลูกผสมแต่ว่า พลังงานที่ดึงมาใช้คือแก๊ส LPG
ใช่ครับผม
อ่าอุ้ยเหมาะกับบ้านเรานะเนี่ย
ก็ ใช่ใช่ได้ตอบโจทย์นะครับ
เหมาะกับแท็กซี่บ้านเราอ่า แล้วดีไซน์เป็นไงบ้างครับตัวนี้
ก็ดีไซน์ก็ เรียกว่าเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากลอนดอนแท็กซี่แล้วกันนะตอนทำอาจจะเคยเห็นกันก็เลย
อ๋อครับ
แต่ว่ามาทำเป็นเจแปนแท็กซี่โดยการปรับปรุงในส่วนภายในนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำ
ครับ
ครับก็วันนี้ทำเป็น image ของแท็กซี่เขียวเหลืองให้คนไทยได้เข้าใจง่ายนะครับ
ครับ อืมครับ
ก็เท่าที่เห็นก็ถ้าสิ่งที่อยากจะ นำเสนอก็คือพื้นที่กว้างใหญ่
ครับ
นะครับผมมีที่หยิบจับเยอะ
ครับ
มีพื้นเรียบนะครับผมระยะระหว่างเบาะหลังถึงเบาะหน้าเนี่ยกว้างขวาง ความสูงจากพื้นถึงตัวพื้นของรถเนี่ยต่ำเพื่อให้การโดยสารเนี่ยเป็นไปได้อย่างสะดวกสบาย
อ่า ground clearance ไม่สูงมากใช่ไหมครับ
นะครับผม ใช่ครับก้าวขึ้นได้แล้วก็
ขึ้นลงสะดวกทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
นั่งได้ ใช่ครับผมประมาณนี้แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็กว้างเพื่อที่จะให้สามารถเอากระเป๋าหรือว่าสามารถเอาวีลแชร์ขึ้นไปได้ด้วยนะครับผม
อ๋อพับแล้วก็
ใช่เอาวีลแชร์ขึ้นไปได้ครับผมก็ทางใต้เบาะเนี่ยจะมีเป็นอุปกรณ์สำหรับเป็นรางสำหรับใส่วีลแชร์มาบนรถทุกคันด้วยประมาณนี้ครับ
ขึ้นไปได้ด้วย ได้ประตูสไลด์ทั้งสี่สองบานใช่ไหมครับ
ประตูสไลด์เนี่ยครับเนื่องจากเรา มองว่าเราเป็นประเทศขับรถแบบขับขวา
ครับ
ทีนี้สไลด์ก็เลยคนหน้าลงกันฝั่งซ้ายก็เลยเป็นประตูสไลด์ทางฝั่งซ้ายครับผม
อ๋อแล้วฝั่งขวาล่ะครับ
ฝั่งขวาเราต้องการเป็นประตูเปิดธรรมดาครับเหตุผลคือเราต้องการที่จะเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารให้มันได้มากที่สุด
อ๋อ ครับ
เราก็เลยทำประตูให้มันบางที่สุดเท่าที่ทำได้ใช
อ๋อสองรูปแบบ แล้วญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ป่ะครับ
่ ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้เหมือนกันครับผม
อ๋อพอดีผมไปที่ญี่ปุ่นมาผมขึ้นฝั่งนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยไม่รู้อ๋อตกลงว่ามันเป็นประตูสไลด์ฝั่งซ้าย
เหมือนกัน ใช่ครับผม
ฝั่งขวาเป็นบานเปิดใช่ไหมครับโอ้โหสองรูปแบบนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับก็ด้วยคิดถึงการใช้งานของลูกค้าก็เลยทำแบบนี้มานะครับ
โอ้ภายในก็กว้างเนาะ
ใช่เบาะนุ่มมากครับอันนี้โฆษณา
ใช่ไหม นั่งมาแล้วนั่งมาแล้วครับ
ใช่ครับ
เบาะนุ่มนั่งสบาย
ครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับถ้าเกิดจะแนะนำต่อก็ ตัว รถเองก็ กว้างขวางนะครับ แล้วก็มีแท้งติดมาจากญี่ปุ่นแล้วอันนี้เดี๋ยวนี่มีคำว่าไทยแท็กซี่อยู่ ครับ อ๋อเปิดให้ดูนะครับ ก็ เออกระเป๋า3ใบใส่ได้สบายๆเลย
ครับ
ก็ไซส์ใหญ่สุดไซส์กลางแล้วก็ไซส์ carry on นะครับผม
นี่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
จุได้อย่างสบายๆกี่ลิตรครับถ้าเป็นสเปค
ถ้าเป็นลิตรเนี่ยไม่แน่ใจแต่เรียกว่าสามารถกระเป๋าจุได้กระเป๋าได้3ใบแล้วกันครับผม
3 ใบหรือว่ากระเป๋าใบใหญ่ๆพร้อมถุงกอล์ฟ
ใช่ครับถุงกอล์ฟก็ใส่ได้
สบายๆใครที่จะเดินทางมาจากต่างประเทศมาตีกอล์ฟก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ได้ครับผม
ขนของขนสัมภาระได้สบาย
ครับหรือจะวางบนนี้ก็ได้นะครับบนนี้ก็ยังวางได้อีก
ๆดีไซน์ด้านหลังมันเป็นแฮชแบ็กหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ทรงแฮชแบ็กครับผมเป็นทรงแบบ
อ๋อเป็นฝาท้ายแบบอ๋อ ฝาท้ายแบบเปิดยกขึ้น
เปิดยกขึ้นครับผมใช่
ครับ
ประมาณนี้ครับก็
คล้ายๆกับมินิแวนเหมือนกันนะฝาท้ายด้านหลังที่เป็นแบบนี้
จะเรียกว่าเป็น minivan ได้ไหมเรียกว่าคล้ายๆเป็นทรง minivan ก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆแพลตฟอร์มเราทำมาจากเจ้ารถเซียนต้า
อ๋อแพลตฟอร์มของเซนต้าแต่ว่ามาดีไซน์ใหม่ใช่ไหมครับ
ก็อาจจะ ใช่ มา redesign ตัว upper ใหม่ให้แล้วก็ปรับเปลี่ยนบางส่วนให้มันเหมาะสมกับการใช้งานครับ
ที่ญี่ปุ่นเราเรียกอะไรนะครับ
เจแปนแท็กซี่ ครับ
เจแปนแท็กซี่ใช่ไหมครับรุ่นเป็นทางการนี่มีไหมครับหรือว่าเราจะเรียกอย่างนี้เลย
ครับ เรียกรุ่น เจแปนแท็กซี่เลยครับ
ก็คือผลิตมาเป็นรถแท็กซี่สำหรับประเทศญี่ปุ่นยุคใหม่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อก่อนเราก็จะเห็น Toyota Crown ใช่ไหมครับอ๋อตอนนี้ก็จะเป็น
ใช่ อันนี้คือเจแปนแท็กซี่เลย
รุ่นนี้แล้ว
ครับผม
โอเคครับ
ประมาณนี้ครับ
อย่างอื่นมีอะไรบ้างครับเครื่องยนต์ที่ใช้
ก็เครื่องที่ใช้เป็นเครื่อง1PZ นะครับก็
1TZ เหรอครับ
1P P โปแลนด์ครับ 1PZ ก็เป็นเครื่องที่ใช้อันเดียวกับเจ้าตัวVios
อ๋อ 1PZ ใช่ไหมครับ P Poland
ที่มีอยู่แล้วน่าจะคุ้นๆกัน
อ๋อเครื่องที่ใช้ใน Vios แล้วชุดขับเคลื่อน
ครับแล้วไปปรับไส้ในแล้วก็ไปปรับ
ชุดเกียร์เป็นเกียร์อะไรครับ
ชุดเกียร์เป็นเกียร์ CVT ครับผม
อ๋อเป็นเกียร์ CVT
ครับเป็น 1PZ Hybrid CVT ครับผม
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนจากแหล่งพลังงานจากน้ำมันมาเป็นแก๊ส
ประมาณนั้น
LPG เพื่อจะให้
ใช่
ตอบโจทย์รถแท็กซี่มากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ
อ๋อญี่ปุ่นก็ฮิตอยู่แล้วนะครับในอดีตก็
ใช่ครับผม
ชอบรถแท็กซี่อยู่แล้วอ๋อครับสอบถามนิดนึงเครื่องยนต์
ใช่ครับผมก็ ครับ
1.5 เนี่ยอย่างบ้านเราใช่ไหมครับที่เอามาโชว์ตอนนี้
ครับ
ตลาดบ้านเราเหมือนกฎหมายยังบังคับให้เป็นเครื่อง 1.6 ลิตรเบนซิน 1.6 ลิตรป่ะครับ
ถ้าเช็คตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเช็ค in detail อีกรอบหนึ่งนะครับแต่เท่าที่สำรวจมาเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกฎหมายของแท็กซี่เนี่ยครับมันจะให้
ครับ ครับ
เมื่อก่อนมันเคยกำหนดไว้ที่1มากกว่า 1.5 ลิตรแต่ตอนนี้น่าจะต่ำกว่านั้นแล้วซึ่งเราคิดว่าก็เลยน่าจะมีโอกาสในการทำตลาดหลังจากนี้เป็นต้นไปครับผม ครับประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ห้องโดยสารของ เจแปนแท็กซี่ ครับพวงมาลัยก็ให้มาเป็น multifunction นะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงนะครับเกียร์เห็นชัดเจนว่าเป็นชุดเกียร์อัตโนมัติแล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆก็จะเป็นสวิตช์นะครับเป็นปุ่มกดทั้งหมดครับน่ารักดีครับก็ถือว่าอำนวยความสะดวกในเรื่องของการใช้งานนะครับแล้วก็จุดที่ได้รับการออกแบบมาแล้วคือการติดตั้งมิเตอร์นะครับมิเตอร์ก็จะแสดงในเรื่องของอัตราการใช้จ่ายหรือว่าค่าบริการนั่นเองครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถต้นแบบนะครับของแท็กซี่บ้านเราเพราะว่ามีตัวอักษรภาษาไทยเนี่ยครับค่าโดยสารต่างๆสติ๊กเกอร์ก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับเช่นเดียวกับด้านหลังด้านหลังก็บอกเอาไว้ชัดเจนครับว่าเป็น รถแท็กซี่ครับก็น่าจับตาดูนะครับคันนี้นะครับเชื่อกันว่า ทำตลาดในบ้านเราแน่ๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ย้ายตำแหน่งจากรถยนต์ C segment อย่าง Toyota Corolla Altis นะครับ ขึ้นไปเป็นรถยนต์สำหรับผู้บริโภคมากขึ้นนะครับ แล้วก็รถที่เป็นรถโดยสารนะครับ ก็ถูกปรับเปลี่ยน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะใช้ร่วมกันนะครับ ระหว่างรถแท็กซี่แล้วก็รถบ้านครับ แต่ว่านะครับตอนนี้ Toyota ก็น่าจะทำตลาดในกลุ่มรถบ้านที่ดูพรีเมียมมากขึ้นสำหรับในตัว Corolla Altis แล้วก็พยายามที่จะแยกในส่วนของ เจแปนแท็กซี่รุ่นนี้นะครับ หรือว่านำรถรุ่นนี้มาทำตลาดเป็นรถแท็กซี่บ้านเรานั่นเองครับ นี่ครับฝาท้ายแบบเปิดยกขึ้นนะ ด้านหลังให้อะไรมาบ้างนะครับ ไฟเบรกตรงที่ 3 ให้มาด้วย แล้วก็ บริเวณเสาซีด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟทรงตั้งนะครับ ติดตั้งมาด้วยนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับทับทิม แล้วก็แนวของไฟท้ายก็นะครับ เป็นไฟ ดวงใหญ่นะครับ แนบเอามาด้านข้างครับ แนบเอาไว้ด้านข้างครับ ส่วนโลโก้ก็จะเป็นโลโก้โตโยต้าที่เป็นแบบไฮบริดบ้านเราครับ นี่โลโก้3ห่วงเป็นโลโก้แบบรถยนต์ไฮบริดครับ แล้วก็ ที่น่าสนใจเลยคือนี่ครับ ไทยแท็กซี่ นี่ เทคโนโลยีไฮบริด ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็ ที่ว้าวมากๆก็คือคันนี้นะครับ ใช้ต้นทางที่เป็น เชื้อเพลิงแบบ LPG ครับ